สวัสดีครับพี่ๆน้องๆที่อยู่ในเพจเมธาเจ็ดสีนะครับรวมถึงทางท่านสมาชิกมวยหูเมธาสำหรับวันนี้ผมมวยหูเมธาขอสวัสดีทุกท่านครับ เจอกันเป็นประจำเช่นเคยนะครับกับการวิเคราะห์กับการวิจารณ์มวยตู้และการวิเคราะห์การวิจารณ์เกี่ยวกับฟุตบอลต่างประเทศนะครับซึ่งในด้านของวันนี้นะครับเรามาเจอกันกับยามบ่ายวันนี้ก็ตรงกับวันศุกร์ที่ 29 พฤศจิกายนนะครับในด้านของวันนี้นะครับมีมวยดีๆชกกันนะครับ3เวทีด้วยกันนะครับเวทีแรกเป็นเวทีมวยลุมพินีนะครับเป็นศึกวันลุมพินีเวทีที่2เป็นมวยไทยดาวรุ่งที่เวทีมวยตะวันนาและเวทีที่3นะครับเป็นเวทีมวยรังสิตซึ่งใช้จัดการแข่งขันนะครับศึกมวยมันวันศุกร์นะครับซึ่งผมเมธาวันนี้ก็จะมาวิเคราะห์มาวิจารณ์มวยหน้าเล่นมวยหน้ารองศึกมวยมันวันศุกร์ให้เหมือนเดิมนะครับส่วนในด้านของฟุตบอลนะครับต่างประเทศค่ำคืนนี้นะครับมีหลายคู่หลายรายการด้วยกันไฮไลท์จะเป็นเรื่องของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกประเทศอังกฤษนะครับจะเป็นการเจอกันครับระหว่างทางไบรตันนะครับทีมฟอร์มแกร่งทีมฟอร์มแรงวันนี้จะเปิดบ้านรับมือทางบ๊วยนะครับก็คือทางนักบุญเซาท์แฮมป์ตันนะครับวันนี้2ช่วงด้วยกันครับช่วงแรกผมเมธาวิเคราะห์วิจารณ์มวยหน้าเล่นมวยหน้ารองช่อง 2 for You นะครับช่วงที่2วิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลต่างประเทศนะครับฟุตบอลค่ำคืนนี้คัดให้เน้นๆ5คู่เหมือนเดิมนะครับพี่ๆน้องๆเมื่อเข้ามาแล้วท่านสามารถเป็นส่วนหนึ่งของการร่วมจัดรายการกับผมได้นะครับโดยการกดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจเพจเมธาเจ็ดสีแห่งนี้ด้วยนะครับทุกแพลตฟอร์มการวิเคราะห์การวิจารณ์นะครับทั้งมวยและฟุตบอลนะครับผมเมธานะครับต้องขอบคุณทางกลุ่มกีฬามวยพักยก168นะครับสนอกสนใจนะครับสมัครกันเข้ามาได้มาเป็นครอบครัวเดียวกันได้กับกลุ่มกีฬามวยพักยก168นะครับในกลุ่มก็มีข้อมูลมวยหน้าเล่นข้อมูลมวยหน้ารองมีลายเสียงมวยให้ฟังกันฟรีๆทุกวันครับมีข้อมูลเกี่ยวกับฟุตบอลต่างประเทศนะครับสนอกสนใจนะครับมาร่วมงานเป็นครอบครัวเดียวกันได้นะครับกับกลุ่มกีฬามวยพักยก168นะครับช่องทางการสมัครอยู่ที่ ID ไลน์ด้านล่างหรือทักแชทมาหาผมเมธานะครับกลุ่มกีฬามวยพักยก168ผมเมธาการันตีดีแน่นอนกับเรื่องมวยและกีฬาฟุตบอลนะครับเราเข้าสู่ด้านของมวยหน้าเล่นมวยหน้ารองช่องทูวันนี้ที่เวทีมวยรังสิตกันนะครับมวยจะเริ่มทำการชกในช่วงเวลา 6 โมงเย็นเป็นต้นไปช่อง True for You ถ่ายทอดสดนะครับช่วงตั้งแต่นะครับ6โมงเย็นถึง2ทุ่มคู่แรกนะครับท่อนซุงกออดิศักดิ์นะครับเจอกับทางเจ้าเสกสรรศิษย์วัดสักแก้วมวยคู่นี้เจอกันพิกัด106 ปอนด์ครับทางเจ้าท่อนซุงนี่ก็มาขาดไป 0.3 ส่วนทางเจ้าเสกสรรนี่ลดน้ำหนักไป2 ปอนด์ด้วยกันครับมวยคู่นี้ทางท่อนซุงเป็นมวยเปิดเกินเรียนชนบูสู้ดียัน5ยกอาวุธมวยหนักหน่วงรุนแรงทางเจ้าเสกสรรนี่เป็นมวยฝีมือครบเครื่องไอเกียมสมองมวยหลากหลายนะครับแต่ว่าลดน้ำหนักถือว่าเยอะนะครับ2 ปอนด์นะครับมวยคู่นี้เลทเปิดเสมอเสกสรรส่วนตัวผมเมธาให้ลองกับทางมุมแดงนะครับให้ลองที่ทางมุมแดงทางเจ้าท่อนสูงกอดิศักดิ์ครับคู่แรกนะครับ คู่ที่2กับเพชรรุ่งเรืองสอแสนชัยวันนี้เจอกับทางเจ้าเพชรนะครับเกียรีนะครับเกียรตินิเวศมวยคู่นี้เจอกันพิกัด113 ปอนด์ครับเพชรรุ่งเรืองมาขาดไป 0.4 ส่วนทางเจ้าเพชรเกียรีขาดไป 0.1 นะครับในด้านของมวยคู่นี้เลทเปิดนะครับทางเจ้าเพชรรุ่งเรืองต่อ 11-8 นะครับทางเพชรรุ่งเรืองนะครับเป็นมวยเพชรเข่าในเหนียวแน่นขวางหน้าดันแทงวงในสกูกดลงมายัดกดลงมาแทงแทงลึกแทงเจ็บส่วนทางเจ้าเพชรคีรีนะครับเป็นมวยเพชรฝีมือนะครับไอ้สมองมวยครบเครื่องหลากหลายประเภท2แข้ง2กาดตั้งรับจับทางดีนะครับคู่ขี้สูสีนะครับมวยคู่นี้ครับส่วนตัวผมเมธานะครับยังรักยังชอบแน่งทางเจ้าเพชรคีรีนะครับมวยรองครับวันนี้นะครับและคู่ที่3วันนี้ครับเพชรบ้านดอนกับเพชรแสงทองเจอกับทางเจ้าศิลปะไทยนะครับสิทธิพนมทองมวยคู่นี้เจอกันพิกัด124 ปอนด์ครับทางเพชรบ้านดอนก็มาขัดไป 0.4 ส่วนทางเจ้าศิลปะไทยมาขัดไป 0.5 นะครับมวยคู่นี้เลทเปิดทางเพชรบ้านดอนต่อที่ราคา 5-4 นะครับทางเพชรบ้านดอนครับเป็นมวยอาวุธมวยหนักหน่วงรุนแรงหมัดเท้าข้อศอกรุนแรงทุกลูกนะครับส่วนทางเจ้าศิลปะไทยฝีมือไอคิสมองมวยครบเครื่องหลากหลายดักเตะดักถีบดีวงนอกจัดจ้านวงในไล่แขนดีนะครับมวยเข่าจะเดินเข้าหาถือว่ากินทางศิลปะไทยยากครับมวยคู่ที่3นี้ผมชอบมวยรองอีกหนึ่งตัวคือทางเจ้าศิลปะไทยศิษย์พนมทองนะครับและคู่ที่4นะครับคู่สุดท้ายท้ายสุดครับวันนี้นะครับเป็นการเจอกันระหว่างทางเอาอินทรีดำนะครับศิษย์พนมทองเจอกับทางเจ้านะครับบังทองครับชาติพิชิตมวยไทยยิมมวยคู่นี้เจอกันพิกัด134 ปอนด์ครับอินทรีดำนี่มาขาดไป 0.2 ส่วนทางเจ้าบังทองนี่ก็มาเท่าพิกัดนะครับทางอินทรีดำนะครับเป็นมวยประเภทครับอาวุธมวยเข่าในเหนียวแน่นปั้มรัดมาตีเปิดเกมเดินชนดีส่วนทางเจ้าบังทองนี่ก็เป็นมวยประเภทครับอาวุธมวยหลากหลายครบเครื่องอาวุธนี่ที่ถนัดก็คือในด้านของลูกหมัดลูกศอกนะครับมวยคู่นี้ครับส่วนตัวผมเมธาครับผมชอบในด้านของทางมวยรองก็คือทางเจ้าอินทรีดำนะครับศิษย์พนมทองครับวันนี้4ตัวครับมวยรักมวยชอบช่องทูผมชอบมวยรองหมดเลยนะครับคู่แรกนี่ผมชอบมวยรองท่อนสูงนะครับคู่หนึ่งคู่ที่2ผมชอบมวยรองเพชรคีรีคู่ที่3ผมชอบมวยรองเพชรบ้านดอนคู่ที่4ผมชอบมวยรองอินทรีดำนะครับอ่ะวันนี้ก็จบลงเท่านี้กับการวิเคราะห์การวิจารณ์มวยหน้าเล่นมวยหน้ารองช่อง 2 for you นะครับเดี๋ยวในด้านของช่วงที่2นะครับฟุตบอลต่างประเทศค่ำคืนนี้คัดให้เน้นๆ5คู่เหมือนเดิมนะครับส่วนในด้านของพรุ่งนี้วันเสาร์นะครับผมเมธากอดติดขอบตาช่างนะครับเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับและวันอาทิตย์นี้ก็ช่อง7สีนะครับกอดติดขอบตาช่างเหมือนเดิมนะครับท่านสมาชิกก็รอข้อมูลดีๆในสายได้นะครับอ่ะวันนี้ก็จบลงที่นี้กับการไลฟ์สดมวยหน้าเล่นมวยหน้ารองเดี๋ยวช่วงที่2เจอกันใหม่ฟุตบอลต่างประเทศนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ